9 เหตุผลหลักที่ทำให้เราต้องบูชาท้าวเวสสุวรรณ ก็คือ 1. รักษาทรัพย์แด่ผู้บูชา เนื่องจากถือว่าเป็น ธนบดีแห่งทรัพย์ 2. เวท ซึ่งแปลว่าพ่อค้า สุวรรณ ซึ่งแปลว่าทอง ชื่อมันเป็นมงคลอยู่แล้วฮะทำให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง 3. ส่งเสริมคนดีมีศีลธรรม เพราะเป็นผู้บันทึกความดีความชั่ว ส่งบัญชีให้พญายมราช 4. ป้องกันภูตผีปีศาจ เหล่าวิญญาณร้ายเนี่ยเกรงกลัว เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นใหญ่เหนือภูตผีปีศาจทั้งหลาย 5. คุ้มครองเด็กแรกเกิด สมัยโบราณนะครับ จะติดยันเหมือนเปเด็ก เพื่อ สมัยโบราณนะครับ จะติดยันเนี่ย นะครับ ที่เปเด็ก เพื่อคุ้มครองดูแล กันพยันตรายทั้งที่มองเห็นและไม่เห็น 6. อายุยืนยาว ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะโรคเวรโรคกรรมจะทุเลาลง เพราะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นผู้ได้พรจากพระพรหมว่า ให้ชีวิตเป็นอมตะ 7. สนับสนุนการปฏิบัติธรรมให้ก้าวหน้า เนื่องจากเป็นเทวดาที่เคยถวายการดูแลพระพุทธองค์ และศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก 8. เหมาะกับผู้ที่ทำงานเสี่ยงภัย ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงทางเรื่องงาน เช่นดับเพลิงทหารตำรวจ หรือผู้เดินทางไกลๆ 9. ปรับแก้ฮวงจุ้ยได้ สถานที่บ้านหากตรงกับทางสามแพร่ง อยู่ใกล้กับวัดมากเกินไป ให้ติดยันที่บ้านเพื่อช่วยให้อยู่แล้ว ร่มเย็นเป็นสุข นี่ก็คือเหตุผลนะครับที่เราต้องบูชาท้าวเวสสุวรรณ ทำให้เรามีอำนาจวาสนาสูงสุดทางมหาเศรษฐี ขจัดสิ่งอัปมงคล มีความเชื่อกันว่าผู้ใดห้อยบูชาท้าวเวสสุวรรณ จะบังเกิดโชคลาภมากมาย ร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชง เสริมปีชง เทพแห่งปีชง ป้องกันภัยจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ป้องกันภูตผี วิญญาณต่างๆ ไม่กล้าเข้ามาทำร้ายอันตรายใดๆให้กับคนในครอบครัว ในร้านนั้นๆ เพราะภูตผีปีศาจยักษ์เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ คนมีลูกเพิ่งคลอดหรือมีเด็กเล็กเนี่ย มักนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ ตั้งไว้ตรงที่เด็กนอนหลับ เพราะมีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจจะไม่กล้ารบกวนเด็ก และท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเอง จึงแนะนำคนที่มีลูกอ่อน ลูกเล็ก หากชอบร้องไห้ตอนกลางคืน ไม่หลับไม่นอนเหมือนอะไรมากวนเด็ก และยังสามารถกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำได้ทั้งหมด ในตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดต้องการความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา สูงสุดทางมหาเศรษฐี มีทรัพย์ลาภยศสรรเสริญ สุขไหลมาไม่ขาดสาย และขจัดภูตผีปีศาจสิ่งอัปมงคลไม่กล้าเข้ามารบกวน และช่วยบันดาลโชคลาภ โภคทรัพย์ให้แก่ผู้บูชา ส่วนข้อห้ามในการบูชาท้าวเวสสุวรรณก็คือ 1. ห้ามประพฤติตนไม่ดี ผิดศีลห้าจะทำให้การบูชาไม่ได้ผล 2. ไม่เป็นผู้ทำลายศาสนา ทั้งทางตรงทางอ้อม หรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อศาสนา 3. ไม่ประกอบอาชีพ ไม่มีความสุจริต ฉ้อโกงเอาเปรียบผู้อื่น 4. ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่มีน้ำใจ ไม่รู้จักการให้ทาน การบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ วิธีบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ให้ทำในวันขึ้น 15 ค่ำโดยจุดธูป 9 ดอก ดอกกุหลาบแดง 9 ดอก ตั้งนะโม 3 จบ ระลึกถึงคุณมารดาบิดา ครูบาอาจารย์ และภาวนาคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ คาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะมี ดังนี้นะครับ ให้ตั้งนะโม 3 จบก่อน นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอะตังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ ถ้าหากมีปัญหาเรื่องการเงินการงานโชคลาภสามารถบนบานศาลกล่าวกับท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ได้เองที่บ้าน ถ้ามีผ้ายันต์ หรือ องค์ลอยรูปปั้นนะครับ ด้วยการอาบน้ำแต่งกายให้สะอาดสุภาพ สมาทานศีลห้า สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พาหุงชินบัญชร จุดธูป9 ดอก พวงมาลัยดาวเรือง หรือดอกกุหลาบ1 พวง ตั้งนะโม3 จบ สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่บอกไป 9 จบนะครับ ถ้าบนเรื่องการงานเนี่ย ให้ถวายสังฆทาน1 ชุด ในนั้นอาจจะต้องมีรองเท้าพระ1 คู่ อาสนะสงฆ์ที่พระนั่งนะครับ1 ผืน พระพุทธรูป 1 องค์ เข็มกับด้าย 1 ชุด หากจะบนเรื่องการเงินให้ถวายสังฆทาน 1 ชุด ชำระหนี้สงฆ์100 บาท หรือถวายพระพุทธรูป 9 นิ้ว บนเรื่องความรักครอบครัว ให้ถวายดอกกุหลาบแดง บูชารูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ถือศีล 8ในวันที่เราเกิดและวันพระ บนเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วย ให้ถวายหนังสือสวดมนต์ 7 ตำนาน 12 ตำนานก็ยิ่งดีนะครับ ถวายวัดไหนก็ได้ ปล่อยปลา บนเรื่องการเรียน ให้ทำบุญสร้างพระไตรปิฎก ตำราเรียนนักธรรม ค่าเล่าเรียนส่งสามเณรในวัดที่มีเรียนพระปริยัติธรรม บนเรื่องการสอบเข้าบรรจุเข้าทำงาน เลื่อนตำแหน่งโยกย้าย ให้ถวายสังฆทาน 1 ชุด เก้าอี้ 1 ตัว ร่ม 1 คัน จากนั้นกรวดน้ำอุทิศกุศล ถวายท้าวเวสสุวรรณและบริวาร ไม่เกิน 3 เดือนจะเห็นผล